สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมย์แล้วก็เซลล์ป๊อปนะคะ
สวัสดีค่ะ จากซูซูกิพระรามสองกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่อง อะไรเอ่ย
เงื่อนไข การ
ดินแดง
เซ็นเอกสารกับไฟแนนซ์นะคะ ซึ่งลูกค้าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นคำถามสำหรับลูกค้าที่จองรถเข้ามานะคะ วันนี้เมย์ก็จะมาไขคำตอบให้กับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สงสัยว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างก่อนที่เราจะมาจองรถนะคะ อย่างแรกเลยคือหนึ่ง จะต้องมีสำเนาบัตรประชาชนทั้งหมดสามชุดนะคะ เตรียมไว้สามชุดก่อนเลยล่วงหน้า แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน เซ็นเอกสารมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นชื่อของลูกค้าเองนะคะ แล้วก็ statement เงินเดือนย้อนหลังหกเดือนนะคะ สำหรับลูกค้าที่ทำอาชีพพนักงานบริษัทให้เตรียม statement พร้อมกับใบรับรองเงินเดือนนะคะ ถ้ามีใบรับรองเงินเดือนแล้วสลิปสลิปเงินเดือนไม่มีไม่เป็นไรนะคะ
ไม่โดนไม่ทำอะไร
เราใช้ใบรับรองเงินเดือนแทนก็ได้นะคะ
ใช่แล
แล้วก็
้ ว
แผนที่ตรงนี้เป็นแผนที่ที่บ้านหรือที่ทำงานตรงนี้เราไม่ต้องใช้นะคะสำหรับบางที่อาจจะต้องใช้อยู่นะคะ
อีเมย์มึงจะโดนน้ำกู
แต่ว่าสำหรับส่วนของเมย์ลูกค้าไม่ต้องเตรียมมาไม่ต้องวาดมานะคะ สำเนาเอ่อเอกสารเอกสารที่จะส่ง
อืมโดนรบกวนกู
ให้กับไฟแนนซ์นะคะ ของเราไม่ยุ่งยากมากนะคะ เพราะว่าถ้าจองรถกับเราเข้ามา เราจะมี list เป็นรายการให้กับลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าจะต้องเตรียมอะไรมาบ้าง อันนี้เมย์ก็มาบอกไว้สำหรับลูกค้าที่ยังไม่รู้นะคะ วันนี้เมย์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ